อันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
อืม
มาดูกันเลยค่ะ
นี่
นี่
เป็นไงรสชาติมันจะเปรี้ยวๆเพราะว่ามะม่วงเราออกเปรี้ยวหน่อยๆ
อืม
บวกข้าวเหนียวบวกน้ำกะทิบวกเคฟความกรอบ
อืมอร่อยว่ะ
นะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห วันนี้เอาให้โยชิหนึ่งอันจ้า
อ่ากำลังทำอยู่
แล้ว ของหนูเอาไอ้นี่ดีกว่า หนูอยากกินอะไรหวานๆน่ะ ช็อกโกแลตฝอยทองดีกว่า กล้วยมีไหมคะวันนี้
มีมีจ้า
ช็อกช็อกโกแลตฝอยทอง แล้วก็กล้วย
พี่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วจะจิ้มหนูเฉย
อะไรอ่ะ
มิลลี่ค่ะมิลลี่เอง
อะไรของตัวเนี่ย เฮ้ย กินให้มันดีๆดิ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไปกินให้พ่อดู
มิลลิมาเองงี้มันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเต้นสุดปัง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 ปี
อุ้ยเฮียแล้วเข้าจมูกมาแล้วเนี่ย
ไหนดูดิอ๋อมิลลิโอ้โห ไม่น่าใช่มิลลิไม่มิลลิออกจะสวยอันนี้
อันนี้ มิลเละ
มิลเละ
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเป
ต้องเต้นไปด้วยดิอ่ะสุดปัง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 ปี
พ่อช่วงนี้มิลลิกำลังดังใช่ป่ะพ่อเขากินมะม่วงเหมือนพ่อ
ให้พ่อกินพ่ออยากกินพ่ออยากกิน
แหมมันจังหอมฉุย
เย้เย้กินมะม่วงพ่อ สุดปัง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 ปี้
โอ้ย
เอาเอา
อย่าทำลูก
สุดปัง
โอ้ยสัตว์
นี่ อยู่โยชิต้องไปเช็ดให้
โยชิเช็ดให้น้องหน่อยลูก โยชิเช็ดให้น้องหน่อย
สุดปังเลย
พี่ชาติดูดิดูมันทำลูก
ไม่ต้องมาใกล้กู
ดู
มึงจะมาฟังอะไรแถวนี้ไป
ไปสั่งเครปกันดีฝ่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเคลียร์กับมิยูก่อน
เดี๋ยว
มิยู
มึงเดี๋ยวนี้มึงเล่นลูกเละขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่กล่อง
โอ้โห ไป
เออพ่อมากินเครปหน้าข้าวเหนียวมะม่วงกันดีฝ่า
ตอนแรกอะข้าวเหนียวมะม่วงก็น่าแดกอยู่หรอกตอนเนี้ย
เออ
สุดปัง
ตอนเนี้ยไปล้างหน้ากันไป
ปังสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะมิลลิดังไปทั่วโลกมากกับกระแสขึ้นไปโชว์นะคะเวทีระดับโลกเลย ดังนะคะพาข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ยดังไปถึงต่างประเทศเลย
ใช่
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ร้านไหนมีนี่โอ้โห
หมด
หมดแถวยาวเหยียดเลย
เพราะพ่อพี่ยิ้มไปเหมามาหมด
ไม่ใช่อ่ะ
เออไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เพราะมิลลิคนเดียวเลยค่ะทุกคน
ถูกต้องฉะนั้นวันนี้
วันนี้
เราก็เลยจะมาตามกระแสของน้องมิลลิสักนิดนึง
เขาเรียกว่าเอามา future
เอาแรป
fusion
เอาแรป เอาแรป
adapter
อะไร
ยังไม่
มันไม่มีใครห้ามใครเลยมึงสองคนเนี่ย
วันนี้นะคะ เรามีแบบเชฟด้านขนมหวานประจำบ้านของเราอยู่แล้ว
อ่าผ่านหน้าบ้านมา
นั่นก็คือ ใช่
จัดซะหน่อยสิ
นั่นก็คืออาขายเคฟ
yes
เคฟอะไรวะ
เคปเล็บเคปเคป
มึงไม่ไม่ปรึกษากันก่อนล่ะ
<laughs> นั่นแหละ ขายเคฟนะคะ เราก็เลยจะมาฟิวชั่นกับข้าวเหนียวมะม่วงตอนนี้ ใครเคยกินบ้าง
ใช่
เคฟข้าวเหนียวมะม่ว
ถูกต้อง
ง
ไปไหนเนี่ยไม่รักกันจริง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ลูกกู
ใช่ใช่ไหม
ลูกกูใช่ใช่ไหม อีแพนเค้กอ่ะ
โอเค
เดี๋ยววันนี้ให้นะทำเคปไส้ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่าลองชิมดูดิว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ใช่
เฮ้ยเขาว่าน่าจะอร่อยว่ะเพราะมันเป็นแบบของหวานเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ เออ
ก่อนอื่นเลยได้ไหม
อะไรเหรอ
ก่อนอื่นเลย
ทำไมคะ
ไปล้างหน้าก่อนไป
โอ้โหตัว มันน่าเกลียด
เหมือนเอาหน้าไปคุกขี้มานี่เมื่อคืนนอนหลับแล้วตื่นมาลูกขี้อะไรหน้าเหรอ
เฮ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
มาเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าความน่ากินมันจะน่ากินแค่ไหนนะคะแล้วก็มีวิธีการทำยังไงก็ปั้นๆนะเนาะเหมือนเหมือนเคฟเลยแต่ว่าเราใส่ข้าวเหนียวไปใส่มะม่วงใส่น้ำกะทิอะไรอย่างนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเลยเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันจะน่ากินแค่ไหน
เดี๋ยว
รอพี่ยิ้มสักครู่หนึ่ง
ร้อยตัวนั้นล้างหน้าก่อนไม่รู้จะทำทำไมให้เลอะเทอะ
เออ นั่นน่ะดิ
นี่รีบถ่ายรีบจบไป โอ้โหไอสัตว์
ขยันเป็นพิเศษ
มึงนี่อะไรเนี่ย
ขยันเหมือนร้อนตัง
ใช่
ดูการแต่งตัวก่อนเหมือนไหมทุกคนคอมเมนต์มาดิ
อารมณ์แบบ เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนไปเที่ยวแล้วร้อนตังเหมือนตังหมดอะ อารมณ์เหมือนไปเที่ยวแล้วร้อนตังเหมือนตังหมดอะ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไปใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ
อีกระเทย
มึงติดกระทง
นี่ทุกคนนะคะนี่เลยน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบกำลังมีโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งเข้าไปซื้อได้เลยนะคะที่เพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบนะคะ
เร็วๆใช่
ราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไปเลยสองแถมหนึ่งสั่งซื้อได้นะคะคลิปด้านล่างนี้
ใช่ เอาไปฝากคนสงกรานต์
ใช่ไปอุดหนุนแม่โบนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เออล้างหน้าเสร็จรีบวิ่งไปจัดชามมาเลยเดี๋ยวนี้ให้นะเอานี้ทำใส่เคฟสักสามอัน
อ่ะ
เออให้ทุกคนภายในบ้านชิมกันดีกว่า
ใช่ได้
อ่ะให้หมดนี่เลยเนี่ยอ่ะให้หมดนี่เลยนะรังสรรค์ได้กี่อันนะจัดให้หนูหน่อย
มา เอาแบบน่ากินน่ากินเลยค่ะนะ
ใช่ให้น้าจัดให้หนูเลยนะคะคุณน้าต้องใส่อะไรก่อนคะคุณน้า
ใส่ข้าวเหนียวก่อน
ใส่ข้าวเหนียวนี่ค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีแล้วเอามูลไหมคะ
อ่า โอ้ไม่เอาไม่เอา
อ๋อมูลมีแล้ว
ไม่พ่อค้ามีมีดด้วยนะ
มีมูลไม่พอมีมีดด้วย
พร้อมเสียบนะคะ
เอ อนึกว่าต้องการมูลนะบอกนะคะคุณนะคะโอ้โห
โอ
เอาแบบพอดีพอดี
้ โอ้โห
นี่นะคะมาแล้ว
โอ้โห
ข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
เอาแล้ววะ
ไหนตอนนี้ใครเคยกินบ้างขนมเคฟ
มีครับ
เคฟข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะยังไม่เคยมีใครทำนะ
ไม่มีใครในประเทศไทยแน่นอนค่ะคุณนา
นี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ออกแล้ว
ว่า
เดี๋ยวให้อานี่ทำเมนูใหม่เลย
เอาไปขายได้เลยหนูไม่กินลิขสิทธิ์ค่ะคุณอาค่ะ
อ๋อเคฟแอนมะม่วง
ใช่ เขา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 
กูผิดอะไรเนี่ย
มึงยืนนี่มันนิ่งๆไม่ได้ไงมึงสันนิบาตแดกเหรอ
เจ้ากระจกบอกคอยแน่ไพงามสุดในแดนนี้นะ Okay, left, hip, neck,
เฮ้ย กะทิมาเร็ว
มาดิมาดิเร็ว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 ไอ้ห่า
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไอ้เส้น ไม่เอาอันนี้เล่นไม่ได้
เขย่าน้ำกะทิ
เด็กดูเยอะ
เอาเอาผิดตรงไหนเขย่าน้ำกะทิ
แล้วที่ต้องร้อยแปด
อ๋ออาค่ะได้กะทิแล้วค่ะ
ได้
ช่วงนี้ข้นหน่อยเมียไม่ค่อยเอา
คนละเรื่องกันอ๋อเฮ้ยเฮ้ยสวยเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหถ้าไม่ใส่เยอะด้วยเดี๋ยวหวาน แต่ทำกินยากพอจะสุกเคฟแป้งเคฟไหม้แล้วอ่ะ
มะพร้าวอ่ะไม่รู้ว่า
ใช่ใช่น่าจะ
โรยๆไปเลยอา
มะพร้าวน่าจะฉีก
อืมอุ้ยอะไรอร่อยหน้าหน้าตาน่าดีน่ากินว่ะ
ไม่อาทำเหมือนไอ้นี่แหละเหมือนที่ใส่แบบหน้าเคฟเลย
ไม่แล้วไม่แล้วตอนเนี้ยไม่แล้ว
แล้วไม่แล้ว
อาบอกไม่แล้วเว้ย
ต้องใส่ด้วยเหรออันหนึ่งมันต้องใส่ได้ไหมอ่าโอเค
นมข้นไปลอง
เพื่อต้องการรสชาติ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเกือบไหม
เพราะมันจะไหม้ไง
ใช่
เพราะว่าอะไรมึงมัวแต่คุยไง
เออเฮียมัวแต่ชักว่าว
ชักว่าว เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ได้ข้าวเหนียวมะม่วงไหนดูดิหรือดิ
นี่
โอ้หน้าตาใช่ย่อยนะจ๊ะ
เจ้าแรกของไทย นี่ไงข้าวเหนียวมะม่วงเคฟเคฟข้าวเหนียวมะม่วง
เออโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยโชว์โชว์แบบมะลิอ้าวเต้น
สุดปัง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 ปี
อ้าวชิมดีกว่ามา
อ่ะชิมกันเลยดีกว่ามาเอาให้ใครชิมก่อน
เราสิเราเป็นคนต้นตำรับอ่ะ
ตัวต้องชิมก่อนเลย
อันนี้คือเคฟข้าวเหนียวมะม่วง อืม
เป็นไง
หอมน้ำกะทิ
หอม
อืม
หอมมากเลย
เดี๋ยวขอขอกินแบบขอกินกับอันนี้นะ
หอมห้อยหอม
กินมะม่วงด้วยข้าวเหนียวเข้าไปด้วยมีน้ำกะทิ
นะเนี่ยดูค่ะอืมอืมอืมคุณอาค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
จริงป่ะเพิ่มเมนูเข้าไปได้ไหม
มีรสชาติเปรี้ยวๆนี่นะหนูจะบอกให้นะนะต้องขายของตามฤดูกาลฤดูนี้มะม่วงกำลังดังนะก็ต้องเอามะม่วงมาลงเป็นหน้าเครปมะม่วงทุเรียนกำลังมานะก็ต้องเอามาเป็นหน้าเครปทุเรียน
นี่ถ้าเกิดหน้ามัฟฟิตนี่ไม่ต้องมาเป็นเครปหน้า
โอ้ยเปรี้ยวกันตายงวดไหนตะขบออกโหเม็ดเต็มนี่เลยขี้กันเป็นนกเลยทีเดียวเชียว
ทำไมแม่ชิมแล้วเป็นไง
นี่นะ
นี่นะคะเป็นยังไงแม่
ไม่เหรอ
อร่อยบอกอร่อยแม่อร่อยบอกแม่อร่อย
อร่อยแม่อร่อยก็บอกอร่อย
อืมอ่ะไม่ได้
อะไรอ่ะ
น้ำ
กะทิ
น้ำกะทิอ่ะ
หน่อยนึง
ออกมาจากหำเลยนะ
เออกี้มึงเขย่าวะเหรอ
ชักว่าวมาเรียนสาย
เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะตบมันดีแม่
เต็มปากเต็มคำ
พ่อขา
รสชาติหวานมัน
อร่อยหอมหวานมันเลยอ่ะ
ให้พ่อชิมนี้พ่อต้องไม่เคยกินแน่ๆของประหลาดประหลาดเฮี้ยๆอย่างนี้
เฮ้ย
พ่อชิมเคฟข้าวเหนียวมะม่วงอย่าเล่นพ่อรู้จักมิลลิจ้ะอ่ะจัดไปไอ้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 เป็นไงหนึ่งเดียวในไทยค่ะคุณพ่อค่ะบอกให้เป็นไง
รสชาติเป็นไง
รสชาติมันเปรี้ยวๆ
มะม่วงกูจะเข้ากันได้อะ
นะ
ปากมึงนี่เลย
อ๋อเหม็นเหรอมีลิปปากเหม็นเหรอคะน่าจะเป็นมะเร็งอะค่ะ
เป็นไงพ่อไหนคอมเมนต์หน่อยเคฟข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าแรกในไทยได้ไหม
รสชาติดีนะประหลาดดีอะ
ไม่เอาแล้ว
อร่อย
อร่อยนี่นี่ไปดูไปดูอันนี้ไปดูนี้
อันนี้ค่ะอันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้มาดูกันเลยค่ะ
นี่
นี่
บัมบัมมันน่ะ
โอ้ของจริงเครปข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
เยอะๆแล้วค่ะนะค่ะถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาที่หนูค่ะ น้ำกะทิเนี่ย
นี่นี่ค่ะทุกคนขออยากลองกินอันนี้มาก
ได้เลยค่ะ
ไม่รู้จะม้วนยังไงเลยเนี่ย
น้ำม้วนได้ไหมคะเนี่ย
อ่านี่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
เชื่อมือนะเธอนะม้วนได้ทุกอย่างบอกให้วันนั้นสิบแปดล้อมานายังม้วนซะเลย
ม้วนใส่สิบแปดล้อ
คว่ำมาสิ
คว่ำมาสิ
นี่นะคะนี่ก็คือเค้ก มะม่วงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวจัดสวยๆเลย
เฮ้ย มาเขาขอลองชิมมั้ง
ได้เลยค่ะ
โอ้ดูดิตัว
ไหน
โคตรน่ากินเลย
ใช่อันนี้คือเครปข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ
ขอชิมเลยแบบนี้เลย
โอ้
นี่มันก็มีคือมีแป้งเครป
ใช่เป็นไงรสชาติมันจะเปรี้ยวๆเพราะว่ามะม่วงเราออกเปรี้ยวหน่อยๆบวกข้าวเหนียวบวกน้ำกะทิบวกเครปความกรอบ
อร่อยว่ะ
นะมันแปลกดีนะมันแปลกดีนะ
คล้ายๆกับไอติมข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ย
ใช่
นี่นี่
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยไหมคะ
พ่อชิมอันนี้ป่ะพ่อ
มาพ่อมาของดีๆอันนี้คือของดีครับพ่อ
เมื่อกี้มันอาจจะไหม้ไปหน่อย
เมื่อกี้คือขี้ปากหนูค่ะพ่อ
พ่อลองอันนี้อันนี้อร่อย
พ่อลองน้ำกะทิหนูค่ะข้นคักเลยค่ะคุณพ่อค่ะ
ไม่เอากะทิเอาไป
เริ่มเครียดเลย
พ่อไม่มีมะม่วงอ่ะ
ตบมะม่วงด้วยค่ะเฮ้ย
เป็นไงพ่อ ร้อน
ร้อนร้อนตรงไหนวะร้อนมะม่วงเหรอเฮ้ยมะม่วงร้อนได้ไงอ่ะ
ลองดิ ลองเลย
อร่อยไหมอร่อยไหมมันมีความกรอบของไอเคฟเข้ามาเนาะหอมแป้งเข้ามาเออ
แบบแบบนึงข้าวเหนียวมะม่วงกรอบ
ข้าวเหนียวมะม่วงกรอบ
กรอบ
เออแปลกดีแปลกดี
นี่เดี๋ยวให้อาลองชิม
มามามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าของ
ลูกลูกลูกค้ามาเต็มเลยค่ะคุณอาค่ะลูกค้ามาเต็มเลยค่ะเร็วเร็วค่ะ
รอได้ลูกค้ารอได้
ลูกค้ารอได้
อร่อย
นี่ค่ะโอ้โหทำเองแดกเองนักเลงพอค่ะสุดยอดไหมคะคุณอาคะ
เยี่ยมเยี่ยม
บอกแล้วว่ามิลลินี่สุดยอด
เมนูใหม่เมนูใหม่
ใครทำคะ
อันนี้ใครทำ
โอ้ทำเองทำเอง
ทำเองนักเลงพอค่ะและนี่นะคะก็คือเครปข้าวเหนียวมะม่วงเอาไปลองทำกันตามกันได้นะคะ
เอาสิบคะแนนให้กี่คะแนน
เอาความแปลกมาเลยเต็มสิบเลยค่ะ
ไปลองทำตามมันเข้ากันได้คล้ายๆกับไอติมข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
ถูกต้อง
มันไม่เย็นไงแต่มันจะร้อนๆหน่อย
อุ่นๆ
กรอบๆ
ใช่แล้วลองดูเลยนะคะกับกระแสข้าวเหนียวมะม่วง
อุ๊ยอย่าลืมอะไรลืมบอกไปว่า
โอ้แดกข้าวเหนียวมะม่วงแดกกะทิอย่างงี้อ้วนยังเฮีย
ก็ต้องกิน Cleo Fiber ไงตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสองกล่องแถมกระปุกชงนะคะที่เพจข้างล่างนี้เลยนะคะ Cleo Fiber กินแล้วหุ่นจะ
ใช่ค่ะกดเลยที่ลิงก์ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะบ๊ายบายวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ